นะครับ ทีนี้จะมาพาให้ดูความสัมพันธ์กันของ พื้นที่ sector เมื่อเทียบกับพื้นที่วงกลมทั้งวง ความยาวส่วนโค้ง เมื่อเทียบกับเส้นรอบวงทั้งวง แล้วก็ตัวองศาที่รองรับเทียบกับองศาทั้งวง โอเคนะ มันจะได้แบบนี้ครับ ตัวพื้นที่ sector พื้นที่ sector เทียบกับพื้นที่วงกลมทั้งวง มันจะเท่ากับตัวองศาที่รองรับ เทียบกับองศาทั้งวง แต่ถ้าดูจากภาพแรกนะ งงๆไหม อ่ะ มาดูต่อไปอีก ถ้าดูจากภาพที่สอง ภาพนี้เนี่ย มันจะไปเน้นที่ตัวความยาวส่วนโค้ง AB โอเคไหมครับ ซึ่งมันก็รองรับด้วยมุมเดียวกันใช่ไหมเนี่ย เนี่ยกับรูปเนี้ย มุมเดียวกันเลยใช่ป่ะ ดังนั้น ความยาวส่วนโค้งจาก A ถึง B มันก็รองรับด้วยมุม x องศาเท่ากันกับตรงกับภาพนี้เลยนะ มันจะได้ว่า ตัวความยาวส่วนโค้ง ความยาวส่วนโค้ง AB เทียบกับ ถ้าความยาวส่วนโค้ง มันก็ต้องเทียบกับพวกความยาว ของโค้งด้วยกันใช่ไหม นั่นก็คือความยาวเส้นรอบวงทั้งวง เทียบกับเส้นรอบวงทั้งวง จะเท่ากับเอาองศามาเทียบกันด้วยครับ อ้าว งั้นแปลว่า สัดส่วนของพื้นที่ สัดส่วนของมุม สัดส่วนของความยาวส่วนโค้ง เท่ากันทั้งหมดครับ เป็นสัดส่วนเดียวกันทั้งหมด เนี่ย เราก็เลยจะได้สมการแบบนี้ออกมานะครับ พื้นที่ sector เทียบกับพื้นที่วงกลม จะเท่ากับ ความยาวส่วนโค้ง เทียบกับ ความยาวเส้นรอบวง แล้วก็จะไปเท่ากับ องศาที่รองรับ องศาที่รับนะครับ องศาที่รองรับนะครับ ส่วนด้วยองศาทั้งวงคือ360ในภาพนี้องศาที่รองรับก็คือ x ครับ เนี่ยครับ สามอย่างนี้จะเป็นสัดส่วนเดียวกันทั้งหมดครับ เวลาเจอโจทย์หยิบตรงนี้มาใช้เลยครับ โอเค พอเข้าใจหลักการตรงนี้ป่ะ อะ เดี๋ยวเราจะไปเจอโจทย์กัน ระหว่างนี้ก็โน้ตก่อนเลยครับ หน้าข้างๆ